ภายใน สี่สิบห้า วันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ถือว่าเป็น guideline random นะคะ ให้กับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ได้ใช้คลิป ไม่ได้ใช้ไพ่ deck นี้นานแล้วนะ สีขาว อย่าลืมไปติดตามเพจใหม่เราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ เม้นไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่ เดี๋ยวจะทำ อ่า wallpaper นะคะ ให้ทุกคนไปโหลดเอาเนาะ อ่า ขอดูหน่อยนะคะ ภายใน สี่สิบห้า วัน นะ guideline ของคุณ ครูบาอาจารย์ของคุณอยากจะสื่ออะไรกับคุณคะ สี่สิบห้า วันนะ อุ๊ย เหมือนเมื่อกี้เป๊ะ แสดงว่า ถ้าคุณดูคลิปนั้นแล้วคุณมาดูคลิปนี้อีก confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าใช่แล้วล่ะ <laughs> โอเคค่ะ หลายคนกำลังจะมีการเริ่มต้นบางอย่าง จะมีโชคทางการเงินนะคะ เริ่มต้นบางอย่างที่เกี่ยวกับเงินธุรกิจการ การเรียน การลงทุน นะคะ แต่การเริ่มต้นนี้มันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์แล้วก็ประโยชน์ให้คุณได้นะคะ ใน ในระยะใกล้แล้วก็ภายภาคหน้าด้วย อืม Seven of Pentacles นะคะ เป็นช่วงที่เราอะต้องวางแผนดีๆในเรื่องของการลงทุน การเงินนะคะ เออ ว่าจะไปต่อยังไงเกี่ยวกับวางแผนระยะยาวอะนะคะ มีการวางแผนระยะยาวเกิดขึ้นนะ อืม Five of Swords ระวังในเรื่องของปัญหานะคะ หรือว่า conflict บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม หรือว่าเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ก็ได้ในเรื่องของแบบข้อบกพร่อง หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับ สัญญาการนัดหมายหรือข้อตกลงนะคะ Hangman Hangman หลายคนก่อนหน้านี้เหมือนเราว่างงานรองานหรือเปล่า อืม Two of Swords หรือว่าตัดสินใจจะออกจากงานนะคะ หลายคน อาจจะมีการได้ตัดสินใจเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหรือว่าตัดสินใจแบบที่จะทำ จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย มีการตัดสินใจเกิดขึ้นแล้วก็วางแผนอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว นะ มาดูว่าภายใน สี่สิบห้า วันครูบาอาจารย์ของคุณอยากบอกอะไรคุณคะ สี่สิบห้า วัน ว้าว The World ค่ะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด ไม่ว่าคุณรอสิ่งใดสิ่งนั้นจะมา อ่ะ ข่าวถือว่าเป็นข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ หรือเกี่ยวกับต่างประเทศ การเดินทาง การศึกษา ความสำเร็จโปรเจกต์โครงการนั่นล่ะค่ะ Amazing มากภายใน สี่สิบห้า วัน เดิน เดินทางได้ต่างประเทศได้ นะคะ หรือการได้เริ่มต้นนะคะ เออ คำตอบที่เราคอยมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร หรือว่าอะไรนะ เอกสารการเดินทาง หรือว่ารอคอยแบบให้เขาเรียก <laughs> หรือว่ารอแบบรอการเริ่มต้นนะคะ เออ หรือว่ารอคอยคำตอบของบางเรื่องบางโปรเจกต์ นะคะ แม้แต่คำตอบของความสัมพันธ์ก็ตามมาถึงแล้ว ถึงเวลาแล้วนะคะ อ่ะ Five of Rods อาจจะมีแบบ ข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ มีข้อขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ อืม อาจจะมีใครสักคนที่พยายามไม่ให้ความร่วมมือคุณก็เป็นไปได้เช่นกัน The Star แต่ไม่ใช่ปัญหาบอกแล้วว่า นี่มาถึงจุดของคุณอะสี่สิบห้า วันดีมากๆนะคะ The Star คือแบบ โอกาสชื่อเสียงนำงานออกสู่สาธารณะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของ การให้อภัยอย่างเงี้ย อืม ถ้าสองใบนี้มาประกบกันนะคะ อันนี้ด้วยมันเลิศมาก ถ้าคุณจะ มีการเริ่มหรือว่าทำอะไรนะคะ Show the world the real you are อีกหนึ่งใบ เพียง ความรับผิดชอบ ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่มีอะไรที่แบบว่าเราทำแล้วเราไม่เหนื่อย แต่ยิ่งยิ่งมันสำคัญนะคะ มันยิ่งเพิ่มความแบบ รับผิดชอบ เรายิ่งเติบโตเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เออทำให้คุณได้เรียนรู้เยอะขึ้นนะคะ คุณจะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีภายใน สี่สิบห้า วัน ก็ ขอให้คุณโชคดี ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ